แยงที่เคารพอย่างสูง ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา หัวหน้าส่วนราชการ และผู้ผ่านการอบรมโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะทุกท่าน ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงพระกรุณาโปรดให้ข้าพเจ้านายนพรัตน์ เบญจวัฒนานันท์เป็นผู้แทนพระองค์ในโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะในวันนี้ ทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ทรงห่วงใยในชีวิตและความเป็นอยู่ของราษฎร จึงทรงมีพระดำริให้มูลนิธิ Miracle of Life ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี ร่วมกับสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ จัดโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะขึ้น ด้วยทรงเห็นสภาพปัญหาสังคมในปัจจุบัน ว่าประชาชนมีวิถีชีวิตห่างไกลจากวัดและศาสนา เชื่อในค่านิยมที่ผิด ขาดที่พึ่ง และสิ่งยึดเหนี่ยวจิตใจ อันเป็นที่มาของปัญหาสังคมต่างๆ เช่น การก่ออาชญากรรม ปัญหายาเสพติด และปัญหาทางเพศ ด้วยเหตุนี้ มูลนิธิ Miracle of Life จึงจัดโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะขึ้น เพื่อป้องกันปัญหาดังกล่าว โดยปลูกฝังให้เด็กและเยาวชน มีคุณธรรม จริยธรรม และจิตสำนึกที่ดีงาม ข้าพเจ้ารู้สึกปลาบปลื้มใจเป็นอย่างยิ่งที่ทุกภาคส่วนหันมาใส่ใจดูแลเด็กและเยาวชนในประเทศไทยของเรา เพื่อให้พวกเขาเหล่านี้เข้าใจหลักพุทธธรรมที่ถูกต้อง และมีโอกาสเรียนรู้หลักธรรมคำสอนที่เป็นประโยชน์ต่อการดำเนินชีวิต ซึ่งนับเป็นการพัฒนาความคิดและจิตใจ ให้เด็กและเยาวชนเป็นพุทธศาสนิกชนที่มีพระพุทธศาสนาเป็นศูนย์รวมจิตใจ อันเป็นวิถีชีวิตที่ดีงาม ข้าพเจ้าขอขอบคุณคณะสงฆ์วัดยองแยง ส่วนราชการจังหวัดนครราชสีมา รวมถึงหน่วยงานทุกภาคส่วนที่ได้ให้การสนับสนุนโครงการหนึ่งใจให้ธรรมะในครั้งนี้ ขออำนวยพรให้ทุกท่านประสบแต่ความสุขความสำเร็จ และเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพทั่วหน้ากัน